ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับร้านเราก็ มาลองรถขุดอีกคันนะครับเพิ่งมาใหม่เลยครับ เป็น KOMATSU สี่จุดห้า ตันนะครับ พี ซี สี่ ห้า เอ็ม อาร์ รุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ระบบครับว่าพร้อมทำงานนะครับพร้อมติดแอร์เลยนะครับคันนี้ คันนี้มีเกียร์ยางด้วยนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ มีลายแยกด้วยนะครับ แดดร้อนๆอากาศดีอย่างนี้ก็ต้องลองรถขุดครับ ฝนไม่ตกวันนี้ก็เอามาลองกันครับว่า รถสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมขายทันทีครับคันนี้ครับ เป็น สี่จุดห้า ตันแท้นะครับ บูอาร์มยาวกว่า สี่ ตันนะครับ มาครับมาลองครับมาลองขุดดินกันครับเช้าๆ KOMATSU สี่จุดห้า ตันนะครับ พี ซี สี่สิบห้า เอ็ม อาร์ รุ่นหนึ่งนะครับ ดันดินโอเคเลยนะครับผม รถทุกคันต้องมาลองระบบนะครับเพื่อความมั่นใจในสินค้าที่ร้านนะครับ เช็คระบบรั่วซึม เช็คเครื่องเช็คเติมน้ำมันให้เต็มนะครับขุดดินแรงดีไหมนะครับ ขายลูกค้าไปลูกค้าต้องซื้อไปพร้อมใช้งานทุกคันนะครับ คันนี้มีลายแยกนะครับใส่หัวสว่านหัวแยก หัวตัดหญ้าได้หมดนะครับเป็นลายแยกจากนอกเลยนะครับ มีตู้เก๋งติดแอร์ได้นะครับแอร์เย็นๆครับ บ้านเราอากาศร้อนนะครับมีแอร์ไว้ก็ดีครับสบายขับเย็นๆได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ขุดดินเข้าดีครับไม่ร้อนไม่โหลดนะครับนี่ ร้านเราจะลองระบบอย่างนี้ทุกคันนะครับ ช่างผมทำเสร็จก็ต้องให้มาลองครับ รถที่ร้านเราเป็นรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับเป็นญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สี่ ที เอ็น อี แปดสิบสี่ นะครับเป็นระบบปั๊มนิ้วแล้วนะครับ control น้ำมันนะครับ รุ่นนี้เกิดว่าไหลก็หาได้อยู่นะครับ เป็น สี่จุดห้า ตันแท้ๆนะครับคันนี้ สี่สิบห้า เอ็ม อาร์ นะครับ ครับดินเต็มบุ้งกี่ก็ขุดสบายๆครับ เราจะลองทุกคันนะครับลองเพื่อความชัวร์นะครับ ลูกค้าซื้อไปพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ร้านเราอุดมยนต์มอเตอร์อยู่จังหวัดนครปฐมพุทธมณฑลสายห้านะครับ สลักบุชแน่นทุกจุดครับ บุ้งกียังหนาอยู่นะครับโรลเลอร์ไม่มีแตกนะครับ เอวแน่นๆทุกคันนะครับ ใครสนใจก็มาทดสอบที่ร้านได้นะครับร้านอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ KOMATSU สี่จุดห้า ตัน พี ซี สี่จุดห้า เอ็ม อาร์ ขีดหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามร้านเรานะครับ รถที่ร้านพร้อมใช้งานทุกคันนะครับซื้อไปต้องใช้งานได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ